ก็สวัสดีด้วยนะครับผม เอ่อวันนี้เครียดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าในกลุ่มผมผมเจอดราม่ามาคือการ ต่อบอลกลางอากาศแล้วแบบ เปิดแล้วหลุดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ผมกำลังกำลังจะทำคลิป นะครับแล้วแบบว่า มันผิดเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้เชิงผิดกฎหรอก แต่เขาแบบว่าคนที่แพ้ผมเขาไม่พอใจ อะไรอย่างนี้นะครับในกลุ่ม ผมเข้าไปในโหมดนี้ก่อน อ้อยเลยไม่มีอารมณ์จะทำคลิปหลุดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ต่อบอลหลุดหลุดหลุดร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ตายแล้วลิ้นพันกัน นะครับผม ในกลุ่มผม ที่ผมเล่นอยู่คือแบบว่าห้ามสาดบอลคือแบบว่าห้ามสาดบอล อย่างเงี้ย แล้วมันน่าเกลียดหรือว่า ให้ผู้รักษาประตูสาดบอลขึ้นมานะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยคือแบบว่าผิดกฎเพราะว่ามันหลุดง่ายนะครับ ผมก็บอกหลายรอบแล้ว เทคนิคผมที่ผมเล่นเดี๋ยวผมบอกนะครับ อันนี้คือ ยังไงอะ ที่ผมจะมาบอกว่าต่อบอลแล้วหลุด ผมเล่นแผน เออห้าสามสองนะครับ คือแบบว่าผมจะถนัดแผนนี้ นี่นะครับ เห็นไหมครับเดอะบอย เดอะบอยมันยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วส่วนมากผมจะต่อบอลเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวเริ่มใหม่นะ เนี่ย บล็อกบาร์จะอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ อันนี้ผมเล่นแผนห้าสามสองนะ นั่นเราเขี่ยบอลปุ๊บ ไอ้สมมติว่ามันอยู่ในแดนฝั่งเรานะครับ ตอนเขี่ยบอลเริ่มต้น ผมก็จะส่งอย่างเงี้ย แล้วก็ส่งมาตรงเนี้ยให้มันเป็นสี่เหลี่ยม เนี่ย ส่งอย่างเงี้ย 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 ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ หรือจะเป็นฝั่งนี้ก็ได้เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยให้เป็นสี่เหลี่ยม เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย แล้วก็ส่งมา ต่อบอลเคาะกันแบบ คือแบบเราตั้งบอลพอมาให้ฟานไดค์ผมก็จะกด C แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ อันนี้คือเทคนิคหลุดร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นที่ผมบอกนะ อันนี้คือแบบมันซ้อมไง มันก็เลยแบบว่าเดี๋ยวผมไปเล่นจริงให้ดูสักตาหนึ่งก่อน นี่กดมาให้ฟันได้อย่างเงี้ย สมมติเห็นเดอะบอยใช่ไหมผมกดมาให้เดอะบอยอย่างเงี้ย แล้วกดตัว C ค้างไว้อย่างเงี้ย มันจะเปิดขึ้นไปอย่างเงี้ย มันก็จะหลุดกองหลัง คือตอนแรกคือเซตบอลเป็นสี่เหลี่ยม ก่อน เซตบอลยังไงก็ได้ที่คือแบบว่า ให้ ให้เราตั้งหลักได้อะคือแบบว่ามันมันไม่มันไม่ได้เหมือนถ่วงเวลานะ คือแบบว่าเราเราเราจะโต้กลับเร็วเข้าใจไหม เอาสมมติว่าเราได้บอล เนี่ย เราพยายาม เล่นเล่นลิงชิงบอลอ่ะพูดง่าย เราเล่นลิงชิงบอลอ่ะ เราเห็นเดอะบอยเพราะว่าเดอะบอยมันเปิดบอลดีอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนก็รู้ อันเนี้ยผมเปิดมาให้ฟันฟันได้เนี่ย ผมก็เลยกด C นิดนึงส่งให้เดอะบอยเนี่ย ก็เปิดอย่างเงี้ย เข้าใจปะ เออแล้วมันก็จะหลุดอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมไปเล่นจริงๆให้ดูเลยดีกว่านะ ก่อนอื่นผมขอเล่นกับบอทก่อนแล้วกันมันจะได้แบบ เข้าใจง่ายๆหน่อยเนาะ อืม อ๋อทำไมเสื้อทำไมเสื้อผมหายแป๊บนึงนะ อ๋อไม่ไม่ใช่ทีมกูโอ้ตายละหลอน อารมณ์เสียมานะครับในกลุ่มคือแบบว่า เขาบอกว่าผมโยนบอลเก่ง นะ ผมก็ ไม่ได้เถียงเขาหรอก
These two teams have fought a
นี่นะครับอย่างที่ผมบอกผมจะส่งบอลมานี่นะ ส่งบอลมาให้บล็อกบาร์ เนี่ยคือการเซตบอลเล่นลิงชิงบอลก่อนเนี่ย ผมหาช่องว่างว่าเดอะบอยมันไม่มีตัวปิดใช่ไหมผมเปิดมาอย่างเงี้ยแล้วผมก็กด C ค้างป๊าบขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วแต่จังหวะนะ อันนี้คือการเซตบอล ที่ผม ทำอยู่ทุกวันเนี่ย มันอาจจะเป็นศาสตร์ ผมว่ามันไม่ใช่ศาสตร์อะ มัน มันยังไงอะเขาเปิดบอลเปล่าวะ
It's Ronaldo. He goes for goal. Back off the bar. He got a good hand behind that.
เข้าใจไหมทุกคนเข้าใจที่ผมพยายามจะสื่อไหมเนี่ยคือแบบว่าเราอ่ะ เราจะตั้งหลักก่อนเนี่ย เล่นลิงชิงบอลก่อนเพื่อให้เดอะบอยไม่มีตัวปิดใช่ไหมเห็นเดอะบอยใช่ไหมมันไม่มีไม่มีตัวปิดปุ๊บผมก็กด C มาแล้วผมก็กด C อีกครั้งหนึ่งข้ามมาอย่างเงี้ย เข้าใจไหม อันนี้คือผม จะพยายามทำให้ดู ผมก็ ซีเรียสมากไปหรือเปล่ามันก็โอ้มันกระตุกอ่ะผมขึ้นมาเล่นข้างบน ก็เปิดธรรมดาผมก็เล่นธรรมดาของผมนะ ถ้าผมโดนรับมากๆเนี่ยแป๊บนึง เห็นไหม ที่ผมบอกว่าเนี่ยอันเนี้ยสำคัญมากคือถ้าใครกด Attack ตั้งแต่เริ่มต้นหรือว่าครึ่งหลังก็ได้แล้วแต่ คือแบบว่าแผนที่ผมใช้อะคือมันจะหลุดหลังแต่ถ้าใครเล่นเนี่ยอย่างที่ผมเคยไออย่างที่ผมทำคลิปบอกก่อนๆอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยคือให้ใช้ครึ่งแรกครึ่งหลังให้ใช้ตรงนี้ ใช่ไหม แต่ถ้าใครใช้อันนี้เลยหรือว่าใช้อันนี้เลย คือยังไงถ้าใช้อันเนี้ยคือผมใช้สูตรเนี่ยคือมันหลุดอยู่แล้ว คุณจะมาบอกว่าผมโยนอะไรอย่างเงี้ย เพราะผมก็อธิบายให้คุณยากว่ะ อ่ะ เนี่ย ไปดูคลิปเก่าๆผมแล้วกันผมอธิบายแล้วผมไม่อยากอธิบายซ้ำว่ะ
Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution. Finds his teammate.
เล่นต่อบอลผมเล่นเข้าใจคำว่าลิงชิงบอลไหมพอมีตัว เราเปิดดีๆมันไม่มีตัวประกบอะผมก็จะแบบเออกดกด C ไม่ให้เขาแล้วผมก็กด C เปิดยาวอีกทีนึงอะ เข้าใจที่ผมอธิบายไหม
Really got behind
ผมก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจให้ได้มากที่สุด
Good ball.
Modric. Oh, this is good stuff. Passed out wide then. He's put some power behind it. Long shot. Gets in the way of the shot.
อืม มากระตุกว่ะ
Good distribution. This is Dest.
ผมทำคลิปนี้ออกมาคือแบบว่าผมก็ไม่สบายใจ
Picked up by the defender.
นะในกลุ่ม คือแบบว่าหาว่าผมโยนบอลเก่ง ผมก็เล่นแบบเนี้ย
And we're into stoppage time now.
ผมแพ้ คนในกลุ่มมาเจ็ดแปดศูนย์ ไม่เห็นมีเขาด่าผมบ้างอะ
And it's work.
ที่ผมชนะบ้างเออ
Here's a replay of that.
แล้วผมอ่ะยิงคุณอ่ะผมยิงแบบลูกหลุดทุกลูกไหมก็ไม่เปิดมุมมาผมยิงเข้าอะไรก็มีก็ไม่พูดถึงนะเว้ย
Time and a chance for the managers to do their work.
เนี่ยเห็นไหมครึ่งหลังผมก็มาใช้แผนเนี่ย มันขึ้นอยู่ที่แผนคุณวางแผนดีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
Team have the next forty-five minutes to turn things around. De Jong.
ผมเล่นแผนนี้ผมชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ซะที่ไหนล่ะ
He has the ball.
เนี่ยเห็นไหมผมเล่นลิงชิงบอลเนี่ยเพื่อเพื่อดึงตัวประกบมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดอะบอยว่างผมก็กด C ไปเนี่ยผมกด C ซ้ำเนี่ย เนี่ยหลุด เข้าใจปะ
He's found an opening.
เนี่ย
Shoots.
ไอ้เหี้ยไม่เข้ามั้งเนี่ย <laughs> ช่างมัน เนี่ย ผมก็ทำแค่เนี้ย
Good distribution from the keeper there. And now it's Matip.
ไอ้คุณ วางแผนมาดีหรือเปล่า
De Jong.
ผมเอา พยายามศึกษาวางแผนมาดี
Technique.
ผมไม่ได้ว่าผมเก่งหรอกนะ
Shot it. Oh,
ผมก็แพ้เขายับเยินเหมือนกันแหละ
behind there. Let's see how this sub changes things. And it's opened up here.
โดนยิงซ้ำ
Oh, so unlucky.
เนี่ย มีตัวเปิดบอลดีๆผมก็กดเปิดขึ้นมาแค่เนี้ย ผมเล่นลิงชิงบอลข้างหลังเพื่อดึงตัวประกบออกมาห่างจากเดอะบอยผมจะส่งบอลให้เดอะบอยผมบอกเคล็ดลับผมเลยอะ
This is Fati.
อืม
Here's Dembele.
ไหนๆก็มีดราม่ากันแล้วอะผมบอกเคล็ดลับเลย
That's nicely played. Confident pass.
ผมก็กด C ส่งบอลอะไรธรรมดาเนี่ยผมดึงมาข้างหลังไม่ได้ถ่วงเวลาเลยคือแบบ ดึงหาแบบตัวดึงตัวประกบออกจากเดอะบอยเข้าใจว่าเนี่ยผมก็ส่งผมก็เปิดมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็หลุดให้ผมทำไงอะ
Stayed onside. He's got the goal in his sights.
ฮะ
Marvellous goal to watch and a great finish at the end.
ผมเล่นลิงชิงบอลข้างหลังเพื่อดึงตัวประกบออกจากเดอะบอย
Replay of that crucial goal. The score two nil. The next goal Proved to be decisive. This is Dest. Played back to the goalkeeper. He clears the ball to safety.
เนี่ย
It's a throw-in.
อันนี้ก็เป็นคลิปผมบอก
For a change.
ภายในภายในคลิปนี้เลยนะแล้วกันนะครับ คือแบบว่าการเปิดบอลอ่ะร้อยไอ้หลุดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะก็จะประมาณนี้แหละครับ
Great scenes here as the referee draws his match to an end. They've won the Global Challenge Cup.
ผมก็ไม่ได้อยากไปโต้เถียงกับเขาหรอก
The moment's finally here as the manager and team rally together to lift the Global Challenge Cup.
อืม คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าไม่เข้าใจอะไรค่อยไอคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวผมมาทำคลิปพิเศษเสริมให้ครับผม สวัสดีครับ